และนี่ก็คือบาตรเลาะเป็นภาษาสิงหลนะคะ หรือเรียกว่าเป็นบาตรถวายข้าวนะคะ เป็นรูปทรงแบบฉบับของชาวลังกาค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นอายของชาวลังกาผลิตแล้วก็ส่งตรงมาจากประเทศลังกานะคะ หล่อหลอมด้วยการหล่อหลอมขึ้นรูปด้วยทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ ในชุดนี้ก็จะมี 3 ชิ้นก็คือมีฝานะคะ นี่ก็เป็นเซตฝาครอบนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานประดับตกแต่งในกลิ่นอายแบบชาวลังกาเลยนะคะ 1 ชิ้นนี้น้ำหนักเกือบ 3 กิโลกรัมเลยนะคะ ก็ 2 กิโลกรัมกว่าเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นชิ้นตัวบาตร โอ้โห นี่หนักเลยนะคะ ก็สวยงามเลยนะคะ ประดับตกแต่งงดงาม แล้วก็ชิ้นล่างสุดนะคะ ก็คือเป็นฐานนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นงานชิ้นที่ 2 ของลูกค้าท่านเดิมนะคะ ที่ได้ซื้อชิ้นแรกไปถวายแล้วนะคะ ก็ประทับใจนะคะ ก็มีรอบ 2 กลับมาซื้อใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้นที่ 2 ของท่านนะคะ โอเคนะคะ บาตรเลาะ บาตรถวายข้าวทรงลังกาในแบบฉบับนะคะ ของทางชาวลังกานะคะ นี่นะคะ จะมีหลายแบบอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะคัดเลือกแบบที่ยอดนิยมนะคะ หลักๆก็จะมี 3 แบบนะคะ จะเป็นโทนสีฟ้า สีขาว แล้วก็สีแดงนะคะ ก็จะสวยงดงามในแต่ละแบบเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็นำมารีวิวให้หลายท่านนะคะ ที่กำลังมองอยู่นะคะ ก็ได้ชื่นชมไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแพ็คแล้วก็ส่งมอบไปให้กับลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ ก็ท่านใดที่เข้ามาชมในช่องทางต่างๆ ก็ฝากเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ